เศษรักคุณชายใหญ่ตอนที่16เรื่องที่ปิดไม่ได้ ลมออกมาด้านนอกก็พบว่านายท่านนั่งรออยู่ที่โต๊ะอาหารแล้วเขาจึงนำแก้วกาแฟไปให้กับอีกฝ่าย ก่อนนั่งลงบนเก้าอี้ข้างกันเพราะว่าไข่ตุ๋นนำอาหารตามมาเสิร์ฟให้เขาแถมเด็กน้อยยังเอ่ยทักทายใหญ่ด้วย สวัสดีครับคุณใหญ่ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ ใช่ เจอกันล่าสุดน่าจะเมื่อ3 ปีที่แล้วมั้ง โตขึ้นเยอะเลยนะเราอะ ใหญ่พูดพลางนึกถึงตอนที่เจอกันล่าสุดเด็กคนนี้น่าจะกำลังเรียนอยู่ม.ต้นมั้ง ก็ตอนนั้นผมยังเด็กนี่ครับแต่ตอนนี้ผมโตเป็นหนุ่มแล้วนะ ใหญ่ยิ้มเอ็นดูให้กับเด็กหนุ่มก่อนจะเอ่ยถามขึ้นอีกครั้ง ได้ยินว่าหนูเฟย บอกให้เรา มาดูแลลมเหรอ เอ๋พี่เฟยโทรหาคุณใหญ่เหรอครับ ไข่ตุ๋นทำสีหน้าแปลกใจขณะยกถ้วยโจ๊กไปเสิร์ฟให้กับใหญ่ ใช่ คุณใหญ่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับผมจะดูแลพี่ลมให้ดีส่งกับพี่เฟยฝากให้มาดูแล พี่ลมงั้นเหรอ ใหญ่มองหน้าเด็กหนุ่มเพียงครู่เดียวก่อนจะหันมาหาคนที่นั่งข้างกันอย่างลมด้วยสายตาเป็นเชิงถามว่าสนิทกันถึงขั้นเรียกพี่ได้แล้วงั้นเหรอ ซึ่งการมองแบบนั้นของใหญ่ก็ทำให้ลมร้อนตัวรีบอธิบาย ก็น้องเขาอายุน้อยกว่าผมให้เรียกพี่ดีแล้วครับ เฮ้อช่างเหอะ ทานข้าวกันดีกว่า ไข่ตุ๋นล่ะจะนั่งทานด้วยกันไหม ใหญ่พูดกับลมในประโยคแรกก่อนหันไปพูดกับเด็กน้อยอย่างไข่ตุ๋นในประโยคถัดมา ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมเข้าไปทานกับคุณป้าในครัวดีกว่า งั้นก็ตามใจแล้วกัน ใหญ่ไม่ได้พูดอะไรกับไข่ตุ๋นต่อจากนั้นนอกจากหันมาทานอาหารในส่วนของตัวเองซึ่งเด็กหนุ่มอย่างไข่ตุ๋นก็ไม่คิดยืนเป็นก้างขวางคอระหว่างทั้งสองคน เขารีบหมุนตัวเข้าไปในครัวเพราะดูเหมือนว่าคุณใหญ่จะหึงเขากับพี่ลมซะแล้ว เกิดคุณใหญ่ไม่ยอมให้เขาดูแลพี่ลมขึ้นมาเขาได้ชวดค่าจ้างจากพี่เวยนะสิให้เป็นอย่างนั้นไม่ได้ นายท่านทำหน้าดุแบบนั้นเด็กกลัวหมดแล้วครับ ยังจะเป็นห่วงเด็กนั่นอีกเหรอ ควรเป็นห่วงตัวเองไหม ใหญ่เงยหน้าขึ้นจากถ้วยโจ๊กหันไปหาลม แล้วทำไมผมต้องห่วงตัวเองด้วยครับ ก็คืนนี้นายอาจจะไม่ได้นอน ถ้าหากทำตัวสนิทสนมกับเด็กไข่ตุ๋นมากเกินไป คนที่ดูสนิทสนมกับน้องมากกว่าผมน่าจะเป็นนายท่านมากกว่ามั้งครับ พูดแบบนี้แสดงว่าหึงฉันอยู่งั้นเหรอ คราวนี้ใหญ่ยิ้มออกมาเมื่อลมพูดเหมือนกับว่าอีกฝ่ายกำลังหึงเขาอยู่ แต่ยิ้มได้ไม่ทันเท่าไหร่ก็โดนคนอายุน้อยกว่าพูดตัดความหวังเขาซะก่อน ผมไม่ได้หึงครับผมแค่พูดตามความจริง ว่านายท่านน่าจะสนิทกับน้องมากกว่าผมเท่านั้นเอง พูดจบลมก็ก้มหน้าทานอาหารในส่วนของตัวเองต่อแต่เขาก็ไม่ได้มีความรู้สึกหึงอะไรนายท่านเลยแม้แต่น้อย เพราะถ้าหากบอกว่าจะให้หึงเด็กที่ดูน่าเอ็นดูอย่างไข่ตุ๋นเขาไปหึงนายท่านกับผู้หญิงที่กำลังอุ้มท้องลูกนายท่านอยู่ไม่ดีกว่าหรอ แค่พูดว่าหึงมันยากนักหรอ ใหญ่ยังคงไม่ยอมเพราะเขาอยากให้ลมพูดคำว่าหึงออกมาให้ได้ ซึ่งแน่นอนว่าคนที่อายุน้อยกว่าก็ไม่ยอมพูดตามที่ใหญ่ต้องการ จะพูดได้ยังไงล่ะครับก็ผมไม่ได้หึงจริงๆนายนี่มันดื้อจริงๆเลยนะ หยุดบอกว่าผมดื้อได้แล้วผมไม่ได้ดื้อซะหน่อย งั้นเหรอถ้าไม่ได้ดื้อตืดตืดเสียงมือถือที่ดังขึ้นขัดจังหวะทำให้ใหญ่หยุดพูดก่อนจะล้วงเอามือถือในกระเป๋ากางเกงออกมาพอเห็นว่าเป็นใครก็ขมวดคิ้วนิดหน่อยแล้วกดรับ ฮัลโหลว่าไงครับคุณน้ำ คุณใหญ่ช่วยน้ำด้วยค่ะ น้ำเสียงที่ดูสั่นเครือด้วยความกลัวทำให้ใหญ่รีบถามกลับไป เกิดเรื่องอะไรขึ้นครับ เรื่องเด็กในท้องของน้ำคุณใหญ่ต้องมาช่วยเขานะคะไม่งั้นเขาอาจจะไม่ได้ลืมตาดูโลกก็ได้ หมายความว่ายังไงครับ เขารู้เรื่องแล้วค่ะตอนนี้คุณใหญ่อยู่ที่ไหนคุณใหญ่ต้องมาช่วยน้ำนะคะน้ำกลัว ได้ครับ งั้นผมจะรีบไป ใหญ่ไม่ได้คิดถามอะไรหญิงสาวเพิ่มเติมเพราะดูจากน้ำเสียงของเธอแล้วคงเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นเป็นแน่เขาต้องรีบกลับไป เกิดเรื่องอะไรขึ้นหรอครับ ลมรีบเอ่ยถามเมื่อเห็นสีหน้าไม่สู้ดีของนายท่านแถมบทสนทนาที่คุยกันดูเหมือนว่าจะเป็นผู้หญิงคนนั้นที่โทรมาหานายท่านเกิดเรื่องอะไรขึ้นนะ ทำไมนายท่านถึงได้บอกว่าจะรีบไปหาเธอ เกิดเรื่องนิดหน่อยนะฉันต้องรีบกลับไป ตอนนี้เลยเหรอครับ ใช่ตอนนี้เลย ขอโทษด้วยนะลม ใหญ่ลุกขึ้นจากเก้าอี้ก่อนเดินไปกดจูบลงบนหัวลมหลังจากนั้นก็ออกจากบ้านไปขึ้นเรือส่วนตัวเพื่อเดินทางกลับทันที ลมทำได้แค่เพียงมองเรือดังกล่าวค่อยๆห่างออกไปด้วยหัวใจที่ว้าวุ่นเป็นอย่างมากทั้งที่ก่อนหน้านี้เขาก็ยืนยันเสียงแข็ง ว่าไม่ได้หึงนายท่านแต่ตอนนี้เขายอมรับแล้วว่าเขาหึงนายท่านหึงมากด้วยแต่ไม่ใช่หึงนายท่านกับไข่ตุ๋นนะ เขาหึงนายท่านกับผู้หญิงคนนั้นต่างหากล่ะแค่เธอโทรมานายท่านก็รีบกลับไปแบบนี้ จะไม่ให้เขาหึงได้ยังไง ใหญ่กลับมาถึงกรุงเทพในช่วงเวลากลางคืนของวันนั้นเขารีบตรงไปยังคอนโดของน้ำทันทีแล้วพอเคาะประตูหญิงสาวก็รีบเปิดให้กับเขาเธออยู่ในสภาพที่ใบหน้าซีดเผือกพร้อมกับใช้มือทั้งสองข้างอุ้มท้องของเธอไว้ใหญ่เห็นดังนั้นก็รีบเดินเข้าไปในห้องก่อนนั่งลงบนโซฟาแล้วถามขึ้น เกิดเรื่องอะไรขึ้นครับ เขาบอกว่าเขาไม่เชื่อว่าเด็กคนนี้เป็นลูกของเขา แล้วก็จะไม่ให้เด็กคนนี้เกี่ยวข้องกับพวกคุณฉันกลัวว่าเขาจะให้ฉันเอาเด็กออก คุณน้ำหมายถึงพ่อของผมงั้นเหรอครับ หญิงสาวรีบพยักหน้ารับ ใช่แล้วล่ะเด็กในท้องของเธอคือลูกที่เกิดจากพ่อของใหญ่ หรือจะพูดอีกอย่างก็คือเด็กคนนี้คือน้องของใหญ่ความจริงเธอก็ไม่ได้ตั้งใจให้เกิดเรื่องผิดพลาดแบบนี้ขึ้น คืนนั้นเธอแค่ต้องการเงินเลยตกลงที่จะร่วมหลับนอนกับพ่อของใหญ่ เธอไม่รู้ว่ามันผิดพลาดตอนไหนทั้งที่ดูเหมือนอีกฝ่ายก็ป้องกันแต่ด้วยความที่มีอาการมึนเมาจากแอลกอฮอล์ตลอดคืนที่เธอหลับนอนกับพ่อของใหญ่ อาจจะมีบางช่วงที่อีกฝ่ายลืมป้องกันเลยทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ตอนแรกเธอก็คิดจะเอาเด็กออกแต่เธอก็ไม่ใจแข็งพอที่จะทำอย่างนั้นเพราะกว่าที่เธอจะรู้ตัวว่าท้องเด็กก็มีอายุครรภ์ครบ4 เดือนแล้ว ถ้าหากจะมีเรื่องผิดพลาดก็คงเป็นเพราะเธอไม่ได้ทานยาคุมกำเนิดเองมั้ง เนื่องจากเธอค่อนข้างมีอาการแพ้ยาหากทานยาพวกนั้นเข้าไป เธอไม่กล้าที่จะเอาเรื่องนี้ไปบอกกับพ่อของใหญ่เธอรู้ดีว่าผลสรุปมันเป็นยังไง เพราะเธอได้ยินเพื่อนที่เป็นเด็กเอ็นด้วยกันบอกว่าถึงอีกฝ่ายจะใจป๋าเปหนักแต่ถ้าเกิดเผลอไปตั้งท้องด้วยแล้วก็จะโดนบังคับให้ทำแท้งทันทีซึ่งนี่เป็นเรื่องที่เธอกลัวมากเธอเลยตัดสินใจมาขอความช่วยเหลือจากใหญ่และไม่รู้ว่าเป็นเพราะโชคเข้าข้างเธอหรือเปล่าใหญ่เลยรับปากว่าเขาจะเป็นคนดูแลเธอและจะรับเลี้ยงดูเด็กคนนี้แถมยังจะส่งให้เธอไปเรียนต่อที่ต่างประเทศได้มีชีวิตใหม่ที่นั่นแน่นอนถ้าหากว่าลูกของเธอถูกดูแลโดยใหญ่เธอก็หมดห่วง อย่างน้อยเด็กคนนี้ก็เป็นหนึ่งในทายาทของตระกูล เธอก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายในเรื่องของอนาคตหรอกนะ แต่แค่ให้ลูกของเธอได้มีชีวิตที่ดีแค่นั้นก็พอแล้วไม่ใช่หรอ ส่วนตัวเธอเองก็ไม่ต้องลำบากลำบนอะไรอีก ได้ไปอยู่ต่างประเทศ แถมยังไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่าย เพราะใหญ่บอกว่าจะเป็นคนดูแลเรื่องนั้นเอง เท่านี้ชีวิตของเธอและลูกมันก็ดีสุดๆไปเลยไม่ใช่หรอ แต่ถ้าหากความหวังของเธอโดนพังทลาย ด้วยคนที่เป็นพ่อของลูกเธอ เธอจะทำยังไงล่ะ ถึงแม้อีกฝ่ายจะดูเป็นผู้ใหญ่ใจดี แต่ในวงการก็รู้ว่าคาสโนวาตัวพ่ออย่างนั้น นอกจากลูกที่เกิดจากภรรยาหลวงแล้ว เขาไม่เคยสนใจใครหน้าไหน ก็แค่ใช้เงินหาความสุขไปวันๆ ตามภาษาคนรวยก็เท่านั้นเอง ใช่ค่ะ วันนี้เขาส่งคนตามฉันไปที่โรงพยาบาลด้วย แล้วเขารู้ได้ยังไง ฉันเขาไม่รู้ค่ะ บางทีเขาอาจจะจำฉันได้ หญิงสาวพูดออกไปตามความคิดของตัวเอง ถึงตอนที่ใหญ่พาเธอไปแนะนำให้กับครอบครัวได้รู้จัก ตอนนั้นพ่อของใหญ่ดูเหมือนจะไม่ได้เอะใจอะไร แถมยังแสดงอาการดีใจว่าจะมีหลาน แต่ไม่รู้ไปไงมาไง ถึงได้ส่งคนมาตามเธอ แถมยังบอกให้เธอไปพบเป็นการส่วนตัว แล้วยังพูดเรื่องใจร้ายพวกนั้นกับเธอด้วย ดูเหมือนจะปิดบังไม่ได้แล้วสิ งั้นเดี๋ยวผมจะไปคุยกับพ่อของผมเอง แต่ว่า คุณไม่ต้องห่วงหรอก ถึงพ่อผมจะดูเป็นคนเลว เจ้าชู้เอาไม่เลือก แต่ก็ไม่ถึงขนาดจะฆ่าลูกตัวเองได้หรอก แล้วถ้าคุณแม่ของคุณรู้ เด็กคนนี้จะเป็นยังไงคะ แม่ผมจะไม่รู้ครับ ว่าเด็กคนนี้เป็นลูกของคุณพ่อ เพราะถ้าคุณพ่อทำผิดอีกครั้งเดียว ครอบครัวของผมก็พังเหมือนกัน จะให้ท่านรู้เรื่องนี้ตอนนี้ไม่ได้ คุณแม่ผมจะรู้แค่ว่าเด็กคนนี้เป็นลูกของผม ส่วนคุณก็ทำใจให้สบาย หลังจากคลอดเด็กแล้ว ผมจะส่งคุณไปต่างประเทศทันที วันนี้คุณก็พักเถอะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณใหญ่ หญิงสาวรีบขอบคุณ ก่อนทำท่าจะลุกไปเปิดประตูให้กับใหญ่ แต่ว่าโดนชายหนุ่มห้ามไว้ซะก่อน ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องลุกไปส่ง หลังออกมาจากคอนโดของหญิงสาว ใหญ่ก็ตรงกลับบ้านทันที ซึ่งระหว่างทางที่เขาขับรถกลับบ้าน เขาก็โทรติดต่อหาพ่อของเขาด้วย ตอนแรกอีกฝ่ายไม่รับสาย ไม่รู้ว่ายุ่งอะไรอยู่ เขาเลยโทรอีกครั้ง ก่อนทางนั้นจะกดรับ เขาไม่ได้พูดอะไรมาก แค่บอกว่ามีเรื่องจะคุยด้วย แล้วพอเขามาถึงบ้าน เขาก็ตรงขึ้นไปยังห้องทำงานของคนเป็นพ่อ ทันที